พระสุวรรณสาม ผู้บำเพ็ญเมตตาบารมี เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระสุวรรณสาม มีเรื่องเล่าว่า ชายหนุ่มชื่อ ทุกุระ กับหญิงสาวชื่อปาริกา ทั้งสองเป็นบุตรนายพราน และถูกบังคับให้แต่งงานกัน แต่ชายหนุ่มและหญิงสาวไม่ต้องการเพราะเห็นว่าการมีคู่เป็นทุกข์ แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อแต่งงานแล้ว จึงชวนกันออกบวชเป็นฤาษีและฤาษีนี ณ ป่าหิมพานต์ แต่มิได้ล่วงละเมิดประเวณีกัน พระอินทร์ทรงมองเห็นว่าในอนาคตฤาษีทั้งสองจะตาบอด ชีวิตจะลำบากเพราะไม่มีคนดูแล จึงบอกให้ฤาษีทุกุระลูบท้องของฤาษีนีปาริกาให้มีลูก ทั้งสองเห็นว่าไม่ได้ประพฤติผิดพรหมจรรย์จึงปฏิบัติตาม ต่อมาไม่นานฤาษีนีปาริกาก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรออกมาเป็นชาย ชื่อว่าสุวรรณสาม สุวรรณสามเป็นเด็กมีบุญ จิตใจดีมีเมตตา สัตว์ในป่าล้วนเป็นมิตรกับสุวรรณสามทั้งสิ้น วันหนึ่ง พ่อแม่ของสุวรรณสามออกไปเก็บผลไม้ ขณะกำลังเดินทางกลับฝนเกิดตกหนัก ทั้งสองจึงหลบไปที่จอมปลวกใต้ต้นไม้ ทันใดนั้น งูเห่าได้ออกมาจากจอมปลวกพ่นพิษใส่ ทำให้ทั้งสองตาบอดทันที สุวรรณสามเป็นห่วงพ่อแม่ จึงออกไปตามหา พบว่าทั้งสองตาบอดซะแล้ว สุวรรณสามเสียใจมาก ร้องไห้เพราะสงสาร แล้วหัวเราะออกมาเพราะดีใจที่ได้มีโอกาสเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเต็มที่ ขณะนั้น สุวรรณสามมีอายุได้สิบหกปี สุวรรณสามตั้งใจปรนนิบัติดูแลบิดามารดาเป็นอย่างดี มีความสุขตลอดมา สุวรรณสามผูกเชือกโยงจากอาสมไปยังที่ต่างๆ เช่น ที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ที่พักกลางวัน ที่พักกลางคืน ที่เดินจงกรม เพื่อทำเป็นราวให้บิดามารดาเดินจับไป สุวรรณสามให้บิดามารดาฝึกเดินไปยังที่ต่างๆจนชิน แล้วบอกให้ท่านทั้งสองสบายใจและอยู่ให้สำราญ บิดามารดารู้สึกตื้นตันใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสงสารลูก เพราะต้องมารับภาระอันยิ่งใหญ่คือเลี้ยงดูบิดามารดา วันหนึ่ง พระเจ้ากบิลยักษ์ กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี เสด็จประพาสล่าเนื้อในป่าหิมพานต์ตามลำพัง จึงได้เห็นสุวรรณสามกำลังตักน้ำให้หมู่กวาง ที่กำลังกินน้ำอยู่ แล้วสงสัยว่าเป็นเทวดาหรือนาค จึงยิงลูกศรเข้าที่สีข้าง ทำให้สุวรรณสามล้มลงเลือดไหลนอง ฝูงสัตว์แตกตื่นวิ่งหนีไปหมด พระเจ้ากบิลยักษ์จึงเสด็จออกมาดู แล้วแนะนำตัวแก่สุวรรณสาม สุวรรณสามจึงกราบทูลถึงความเป็นห่วงบิดามารดาว่า ถ้าตนเองตายแล้วบิดามารดาจะต้องทุกข์ เพราะต้องพลัดพรากและไม่มีคนดูแล พระเจ้ากบิลยักษ์รู้สึกถึงความผิดมหันต์ที่ได้ทำลงไป จึงทรงรับปากสุวรรณสามว่าจะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด แล้วถามทางไปอาสม จากนั้นสุวรรณสามก็สลบแน่นิ่งไป พระเจ้ากบิลยักษ์ได้สารภาพผิดต่อฤาษีทั้งสอง ฤาษีทั้งสองมิได้โกรธเคือง แต่ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความทุกโศก ขอร้องให้ช่วยพาไปหาสุวรรณสาม เมื่อไปถึง นางปาริกาฤาษินี ตรวจดูก็รู้ว่าสุวรรณสามยังไม่ตาย จึงตั้งสัจจะอธิษฐานขอให้ยาพิษเหือดหายไปจากร่างกายของลูกชาย ขณะนั้นเทพธิดาสุนทรี ซึ่งเคยเป็นมารดาของสุวรรณสามในอดีตชาติมาแล้วถึงเจ็ดชาติ และคอยคุ้มครองสุวรรณสามอยู่ ก็กล่าวคำสัจจะอธิษฐาน สุวรรณสามจึงฟื้นขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ อีกทั้งดวงตาของพ่อและแม่ก็หายเป็นปกติ ทั้งสี่คนลอยขึ้นไปบนอากาศ กลับไปอยู่ที่อาสม สุวรรณสามกราบทูลพระเจ้ากบิลยักษ์ให้ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม พระเจ้ากบิลยักษ์ทรงรับรองว่าจะปฏิบัติตามคำของสุวรรณสาม ทรงขอขมาสุวรรณสามแล้วอำลาฤาษีและฤาษีนีเสด็จกลับเมือง พระเจ้ากบิลยักษ์ทรงบำเพ็ญกุศลต่างๆตลอดพระชนมชีพ ฝ่ายสุวรรณสามและบิดามารดาก็ตั้งใจบำเพ็ญธรรมจนได้บรรลุฌานสมาบัติ ครั้นสิ้นอายุขัยแล้วจึงไปเกิดในพรหมโลก